ดื่มน้ำแร่ตอนเช้าหลังจากตื่นนอน และตอนท้องว่างจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรา ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับน้ำแร่กันค่ะ น้ำแร่คืออะไร น้ำแร่คือน้ำที่ให้แร่ธาตุมากกว่าน้ำปกติ และได้มาจากแหล่งธรรมชาติ น้ำแร่จะช่วยในเรื่องของการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา คนโดยส่วนใหญ่จะเชื่อว่าถ้าดื่มน้ำแร่เป็นประจำแล้ว จะทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น ดังนั้นที่สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าเราดื่มน้ำแร่หลังจากเราตื่นนอน และตอนท้องว่างจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราไปฟังกันค่ะ อย่างแรกค่ะ กระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา และยังช่วยในเรื่องของการเคลียร์ร่างกายให้สะอาด ช่วยในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารเข้าไปเลี้ยงร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ และยังช่วยปรับสมดุลของต่อมน้ำเหลือง ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบทั่วร่างกาย น้ำแร่ยังช่วยพยุงกระดูกและข้อต่อต่างๆในร่างกายของเรา ช่วยกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ ช่วยกำจัดไขมันส่วนเกิน และยังช่วยในเรื่องระบบการเผาผลาญให้ดีขึ้นอีกด้วย ช่วยจัดระเบียบการทำงานของลำไส้ ช่วยลดอาการของการท้องผูกได้ ช่วยให้สมองสดใสกระตุ้นความคิดและความจำได้ ช่วยให้ผิวสดใสเปล่งปลั่ง ฝ้ากระลดลงได้ ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ ดังนั้นน้ำแร่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา ถ้าใครที่จะต้องการดูแลสุขภาพ หันมาดื่มน้ำแร่กันนะคะ